เนี่ยพี่แต่ว่าคือรู้
อะไรไอเนี่ยเหรอโลอะไรวะ
Blox Fruits Blox Fruits นะเดี๋ยวผมโชว์หน่อยเมื่อกี้ผมเล่นกับพี่ทีมอยู่ผมโชว์หน่อยนะครับถ้ามีใครเล่น
เออฟุตบอลบอลฟุตอ่ะ
Blox Fruits นะครับก็ไม่น่ามีนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมอวดหน่อยครับว่าตึงขนาดไหนนะฮะ เข้าเกมอันหนึ่งเมื่อกี้ผมก่อนขึ้นมาไลฟ์แบบผมเล่นกับพี่พีมอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวโชว์หน่อยเดี๋ยวโชว์หน่อยเรา
เล่น Blox Fruits เหรอ
อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ เดี๋ยวนะเรากลับกล้องยังไงนะ แต่ว่า นี่ครับ
เนี่ยผมแบบ
เห็นไหม เห็นไหมอ่ะเนี่ย พี่เห็นไหมพี่
เห็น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 
เห็นครับ
กี่ชั่วโมงอะพี่ Blox Fruits
ผมเป็นตัวแทนของคนดู3,000 คน
ทำไมเหรอ
อ้าวก็ถ้าเกิดว่าเป็นคนดูก็นั่งนั่งฟังสองคนนั่งคุยนะ
นี่นะครับ
อันนี้คือเป็นตัวแทนคนดู
เดี๋ยวนะ นี่นะครับถ้าแบบเออ
โอ้ยแป๊บนึงนะ
เอ้า พี่โป พี่โป พี่
ฮัลโหล
ยังอยู่ใช่ไหมพี่โป
ยังอยู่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 
เมื่อกี้ขึ้นเตือนเลย
เมื่อกี้
เมื่อกี้ก็เตือน
นี่นะครับ
เมื่อกี้มันขึ้นเตือนขอโทษครับอะไร
เหมือนกัน
TikTok อะไร TikTok เกือบแล้วอู้เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
นี่นะครับ
โปอย่าเล่นกับระบบโป
So sorry
อยากไลฟ์กับบุคคลคนนี้อยู่อีกไหม
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว ไม่ติดปีกครับวันนี้ Progress แล้วก็ทุกคนจะไม่ติดปีกแล้วนะครับ
จริงๆอ่ะคืออ่านนั่งอ่านเมนต์อ่ะ ยังไม่ทันอ่านจบเลยแล้วเมนต์มันก็ฝับ
หายไปอีกแล้ว
อืม
ทุกคนคือถ้าคือผมจะบอกว่า คือบางอย่างถ้าแบบ ยังไงอะคือบางอย่างถ้าผมอ่านเม้นต์ใครไม่ได้หรือว่าอ่านเม้นต์ไม่ทันนะครับก็ขอโทษด้วยเพราะว่าเม้นต์มัน run เร็วมาก
โอเคเราอ่านไปกันดีกว่า เออ
อยากให้พี่โตโต้ดีดกีตาร์ เขาบอก
มันเพลงอะไรดีอะครับ แต่ว่า
พี่โตโต้ดีดอะไรดี
มีเพลงนึงที่ผมแบบช่วงนี้ฟังค่อนข้างเยอะนิดนึงแต่ว่า
เพลงอะไรอะโต
Blue
บลู
ยาก
แอมอยาก cast เกมไหมครับผมอยากทำมากเลยครับแต่ว่า ผมกลัวแฟนคลับเบื่อ
พี่รู้จักเพลง Blue ใช่ไหมพี่โป
ไม่รู้จักต้องแบบต้องฟังท่อนฮุกอะ
Your morning eyes, I could stare like watching stars. I could walk you by and hotel without a thought. เออพี่โปอ่ะ
มันเตือนบ่อยจังวะ <laughs> มันเตือนบ่อยจังอะ มันเตือนบ่อยจัง
ไปอีกแล้ว
For dangerous activities and challenges. Oh, repeated violations could result in their oh รู้สึกไม่ปลอดภัยฮะ
ติดปีก
นี่นะครับแล้วก็เดี๋ยวนะ กีตาร์ไฟฟ้า ติดไหมอ่ะ
เขาบอกว่าอยากดูพี่แคสเกมอะ
ทุกคนจะดูมอน cast เกมจริงเหรอครับ แน่ใจนะทุกคน อยากเล่น Street Fighter อะ
เล่นดิ
ไม่เล่นโคตรนานเล่นแบบสมัยแบบเป็นตู้เกมอ่ะ เคยไปเล่น Mr.
อืม
Walk อ่ะโคตรสนุกเลย
โอเค
เขาก่อนเลยก็ซี่ไม่เคยน่าเบื่อใช่ครับ วาโลไหมโอ้ยไม่เล่นครับปล่อย ให้หมีภูเล่นไป
คนบอกว่าโปรลงก่อน ผมควรจะลงก่อนนะครับ หรอ เดี๋ยวค่อยแล้วกันลองดื้อดูสักครั้ง <laughs>
ขอโทษที่ตอนแรกคิดว่าเพลงอูอีอา
มันมีคนบอกว่าให้ลงแล้วขึ้นใหม่อ่ะ
โอ้นะ
ให้นี่ลงแล้วขึ้นใหม่
เอาสิ
เดี๋ยวลองลงแล้วขึ้นใหม่แล้วทุกคนจะหลุดไหมอ่ะ ทุกคนจะหลุดปะไม่หลุดใช่ไหม
แล้วผมต้องออกไหมหรือไม่ต้องออก
เออเดี๋ยวพี่เอาเอง อ๋อเดี๋ยวขึ้นมาใหม่นะแป๊บนึง
ผมเห็นพี่เล่นอยู่นิดนึงอะฮะ
วันนี้พี่ก็เข้าไปเล่นแบบแป๊บเดียวอะแล้วพี่ก็ตายพี่ก็เลยไม่เล่น
อ๋อ
ทำไมทุกคนติดเกมกันจัง
ใครๆเขาก็ติดโอ
ช่วงนี้ผมไม่ติดเกม
นี่มันช่วงพักเลย
ช่วงนี้ผม
ก็รู้ว่าคือแบบเอาจริงแบบ ไม่ติดเกมเลยอะ ไม่รู้ว่าอาจจะแบบเป็นคนที่แบบหา activity ทำตลอดเวลามันก็เลยไม่เล่นเกมคือเมื่อก่อนแบบเล่นแบบหนักงอมแงมเลยเว้ยแต่แบบหลังๆขึ้นมาคือแบบไม่เล่นเลยอะ งง แต่คิดถึง
ไม่แต่ช่วงนี้ผมไม่เล่นเกมเยอะไงผมดูอนิเมะแบบวันละประมาณ10 กว่าชั่วโมงได้ช่วงนี้นะ
แม่งเอ้ยนิสัยเดียวกับพี่กูเลย
ช่วงนี้แบบอาทิตย์นี้แบบกำลังแบบแปลกๆชอบดูอนิเมะมาก ต้องเป็นอนิเมะแบบ
พี่ก็ดูแต่การ์ตูน
นางเอกเรา
ไม่เหมือนครับพี่เขาหล่อกว่าเยอะฮะ
Your Lie in April
มีคนถามว่าอัลมอนเล่น
โอ้
Free Fire หรือเปล่า
พี่แล้วผมเคยเล่น Free Fire ด้วย
โอ้
พี่ก็เคย
คือผมเล่นแบบ
เฮ้ย ทำไมวันนี้แบบตอนนึงนะคือแบบคือนึกถึงอะไรตลอดเวลาแล้วก็แบบคือวันนี้ก็นึกถึง Free Fire เว้ยซึ่งเป็นคนที่ไม่เล่น Free Fire ใช่ป่ะ คือเป็นคนที่เล่น เล่นคู่แข่ง Free Fire อะเอามอนไปไหนอะ
อ้าว
เออ ดีละ ไม่สกายทักพี่มา
อ๋อ
แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่พูดในนี้ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าคนดูรู้ไม่ได้แต่ว่า
พี่คิดว่า
แพลตฟอร์มที่ไลฟ์อยู่อ่ะมันพูดไม่ได้
อ๋อ
พี่โปผมต้องแบบฝึกรอดอพี่ว่าผมวิดพื้นได้ไหมหลายกี่รอบ
พี่ จะแข่งกับพี่เหรอ พี่ว่า
ผมแข่งไม่ไหวครับขอโทษไม่ไหวครับไม่ไหว
โตทำได้อยู่แล้ว
มา
ต้องกี่ที22ทีนะรอดออ่ะปิดพื้นอ่ะ
โอเคเรามาฝึกกันเลยดีกว่าเราใกล้แล้วครับมันจะโป๊ไหมเนี่ยอย่างเงี้ย ไงอะวิดพื้น ตั้งโอเค อีหนึ่ง มา หนึ่งสอง นับให้ผมเลยนะพี่
อ่ะ เริ่ม
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ทุกคนอันนี้คือเรามาอีกระดับหนึ่งแล้วนะครับทุกคนคือเราถึงขั้นไลฟ์ไปด้วยแล้วก็ วิดพื้นไปด้วยนะครับ
ฝึกรอดอพี่ฝึกรอดอฝึกรอดอ
ฝึกรอดอฝึกรอดอฝึกรอดอ
มา
เอาหนึ่ง
โอเค
หนึ่งสองสาม
ฟอร์มผมโอเคนะ
หนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 2ครึ่งทางแล้ว
ไม่ค่ะ
3
เอาแบบ
14
ครับ
15
เป็น ให้ครับ
ทำไมมาออกกำลังกายตอน
อีกหกทีอีกหกที
หนึ่ง
11
ยังครับ
18อีกสองทีไป9
มึงจะแต่งหน้าเป็น
สุดท้าย20
ดึงไม่ขึ้น แรงไม่ไหวแล้ว
ได้ถือว่าได้ถือว่าได้ถือว่าได้
มีเวลาอีก
มีเวลาเหลือๆเฮ้ยแต่ว่าไม่เรียนระดอเนี่ยใช่ป่ะ
ได้
ไอ้
เปลี่ยน
เอาแล้วจับไปทำใบแดง
ที่ ที่ชอบความเสี่ยง
ความเสี่ยง
ไม่100%ผมชอบ
ที่ชอบความเสี่ยง
ชอบความชอบสุ่ม
เออทำไมไม่ได้ยินเสียงอ่ะ
ไม่ได้เสียงใคร
คนดูบอกว่าไม่ได้ยินเสียงมอน
ได้ยิน
พี่ชอบความเสี่ยง การใช้มีความเสี่ยง
นี่ ม่อน
เอ้ยอันเนี้ยอร่อยพี่กินแหละ
พูดอร่อยโต้เคยกินปะ ลูกอมโบเกต
เคย
ลูกอมโปเกต
เอ๊ะมีเหรอ
มอนเสียงเบา
ไม่เขียวว่าโบเกต ไม่เขียวว่าโบเกต
นี่
มันเจ๋งมาก
รู้สึกไม่มีแรง
ผมจะบอกว่า เป็นพี่แฟนคลับคนนั้นอะ ผมเคยเห็นไลฟ์สดเขาอยู่แล้วว่า มันอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมแบบไปคาเฟ่ใช่ปะ ไปคาเฟ่ที่เป็นแบบโปรเจกต์วันเกิดเนี่ยแหละ แล้วผมก็ไป แล้วตอนนั้นอะคือผมเปิดประตูเข้าไปแล้วพี่เขาก็แบบตกใจผมอะ แล้วเขาก็
อ๋อผมเห็นอยู่
ถ่ายไปโดนเมนูอะเกือบแตกอะ
อ๋อผมเห็นอยู่พี่ผมเห็นอยู่แบบทั้งสองแบบ
แบบอะไรพี่ใจเย็นก่อน
ผมเห็นพี่เขาที่แบบใน TikTok ที่พี่เขาถ่ายแล้วแบบคน
เรียนโยธิน
เออ
อาศัยสัก
พี่ก็งงพี่แบบตกใจอะไรวะ
อืม ปวดแขนนะพี่
เออพี่เขาไม่เป็นไรอะ
ไม่ได้
เว้ยมัน
ใครดื้อสุดใน Love Sick สกายครับ แอมอนเมนใครบูล็อกไม่
แบบ
คือไม่รู้ชื่อตัวละครแต่แบบเคยเห็นว่ามันเป็นอนิเมะแล้วชอบ
อะไรเหรอ
ไอบอลนะบูล็อก
อะไรมัน
บูล็อกไง
อ๋อ
กูร้อง
บูล็อก อิไซ
ไอ
ที่มันเป็นหมาปะ
เรื่องไม่ใช่เป็นการ์ตูนดิเรื่องอะไรวะ
ไม่แล้วที่มันเป็นหมา
ฟุตบอล
อืมมันจำชื่อไม่ได้อ่ะ
อันนั้นมันบูลด็อก
อ๋อบลูล็อกบลูบล็อกเหรอพี่
ฮะ บูล็อกบูล็อกไม่ไม่มอนมาเล่นมุกบูบูด็อก
อ๋อเฮ้ย บูด็อก งง
พันหมาให้โต
อะไรนะครับไม่ได้ยินสายไหนสายตลอดครับ เออพี่ควรแบบลงไลฟ์ขึ้นใหม่ไหมอ่ะ
ไม่ต้องหรอก
เขาบอกว่า เสียงเบาอะไปดีกว่า
อ่าลอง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 ดูลองดู
จะจบไลฟ์หรือไม่คุณจะตัดการเชื่อมต่อกับครีเอเตอร์คนอื่นๆครับคุณออฟ
ปวดแขนมากพี่
นี่มันปกติแต่ว่าวิดพื้นจริงๆอ่ะมันไม่ต้องปวดมันจะไม่ปวดแขนนะ มันจะปวด
มันปวดข้างหลังมันปวดหลังอะ
ถ้าทำไมเวลาปวดหลังมันจะปวดตรงต้นคอ
ถ้าแบบตรงระหว่างเนี่ย แล้วก็ตรงเนี้ย
ไม่ปวดอกปวดอกอ่ะอันนั้นถูกแล้วแต่ว่าแบบปวดแขนมันก็ต้องแบบโดนนิดๆหน่อย
อืม
เฮ้ยถึงขั้นแบบตอนนี้คือแบบมาสอนวิดพื้นกันแล้วเหรอวะเนี่ย
ไหนๆพี่เก่งให้ดูหน่อยอยากดูกล้าม เป็น
เก่งอะไร เก่งแขนเหรอ
ใช่ เป็น inspiration ให้ผม โอ้ คือผมทำยังไงนะมันไม่ขึ้นอ่ะผมต้องทำอย่างเงี้ยถึงจะขึ้นอ่ะ
ต้องทำไง อย่างเงี้ยเหรอ
เอออย่างนั้นถึงจะขึ้น
คือเอาจริงๆคือผมแบบ คือตอนแรกผมไม่พี่โต้รู้ว่าคือพี่ไม่ชอบเล่นกล้ามเลยเมื่อก่อนอะ
ทำไมอ่ะ
คือพี่แบบไม่อยากเตี้ย
อ๋อใช่อืมมีคนบอกมา
แต่จริงๆการเล่นฟิตเนสหรืออะไรมันไม่ทำให้เตี้ยนะทุกคน ก็แค่มันอยู่ที่การพักผ่อน
แบตเหลือหนึ่งพี่แบตเหลือหนึ่ง
เอาชาร์จชาร์จโต้ชาร์จชาร์จชาร์จก่อนโต้
ผม ไปแล้วผมไปแล้วพี่ผมว่าผมไม่ทันถ้าผมหลุดก็น่าจะเป็น เฮ้ย เฮ้ยฮึบฮึบ save ปุ๊บปุ๊บ เดี๋ยวปุ๊บ ชาร์จแบตชาร์จแบต เย่ ใช่แล้ว
เกือบพัน
รอดแล้วรอดแล้วพี่รอดแล้วพี่
โปเก12เป็นมัมหมี่ได้ไหม12อะไรอ่ะ ไม่ถึง
เฮ้ยเดี๋ยว
ได้สิ
วันเกิดโอวันเกิดโต้ แล้วก็30 ตุลาเดี๋ยวพี่จะ18ละ
ใช่โอ้ยตั้งนานมอน ไอ้กี่เดือนนะ6 เดือน
จริงเหรอ
จริง
ออนดูเอฟบอลไหมครับดูครับ ชอบแฮมิลตันครับ
โอ้
เออโต้
เมนแฮมิลตัน
ครับ
รู้สึกปะว่าแบบ มันผ่านมาจะครึ่งปีแล้วพวกเรายังไม่ทำอะไรเลย
อ๋อ
รู้สึกปะมอน
อือฮึ
หึ
รู้สึกปะผ่านมาครึ่งปีแล้วรู้สึกยังไม่ทำอะไรเลย
อืมอืม
รู้สึกแบบ <laughs> 4 เดือนที่ผ่านมาคือแบบรู้สึกยังไม่ทำอะไรเลย
อืม
มันผ่านมาเร็วเกินอ่ะ
อ่า เหนื่อยจากการวิดพื้นมาก
สงกรานต์เล่นไหม
เรียนสายไหน
เฮ้ยโต้สงกรานต์นี่ไปเล่นกับพี่ไหม
ไปครับได้ฮะ
กวนน้องหนุกดีอะ
ใช่ มองรู้ป่ะว่าปีที่แล้วก็ไปเล่นกับโต้
ใช่ไปเล่นกับพี่โปกับสกายมา แล้วครั้งที่แล้วพี่รู้ใช่ไหมผมไม่ได้เอาชุดไปอ่ะ
แต่
จำได้ใช่ไหม
ใช่ทุกคนจะบอกว่าปีที่แล้วโตโต้เป็นแบบ ยังไงอ่ะ ก็ชุดแบบธรรมดาไปเล่นแล้วก็รองเท้าคือ ไนกี้อะไรวะ ไนกี้ทุกอย่างคือแบบ
จอแดนสักอย่างอะ
เอออะไรสักอย่างคือผมโคตรเสียดายอ่ะ
แล้วอันนั้นกลับบ้านมาแฉะรู้ไหมผมแกล้งไงรู้ไหมผมตอนผมไม่มีชุดไปเปลี่ยนใช่ไหมผมใส่ยีนไปเล่นนะฮะ ผมก็เลยต้องซื้อ เสื้อกันฝนนะฮะจากเซเว่น ใช่เพื่อ
แต่ว่าตอนนั้นโต้คือแบบผมเสียดายรองเท้าโต้มาก แต่ไม่เป็นไรครับโต้รวย
เอ้ยไม่ เอ๊ะ เออสกายมาแล้ว
เฮ้ย
อ้าวทำไมกลับมาได้อ่ะ
พระพุทธ
ไม่รู้
พี่เห็นสกายทักมาถามพี่อยู่
กลับมาได้ไง
ไอ้โป๊ะเอ้ยเอ้ยไม่ได้ เดี๋ยวค่อยเล่า
ทำไงให้ผมยุ่งอ่ะ
เราจะไปกันตอนกี่โมง
5 ทุ่มไหม
ทุ่มไหม
ทำไงให้ผมยุ่ง
ได้ไป5 ทุ่มก็ได้ น้องสิมาดีเพราะว่าทุกคนครับผมยังไม่ได้อาบน้ำเลย
เรียนไหมอ๋อไม่เรียน
ไกไม่ติดปีกแล้วว้าว
มันกลับมาแล้วนะครับทุกคน
มันเป็น introvert
กายกายกาย
ไหม
มึงแบบดู
เสียใจแล้ว
ว่า
ห้องดิ ที่แตกอะที่แตกอะ
ทำไม
อยากเห็นอยากเห็น
โอ้ยเละเละเลยตอนเนี้ย เดี๋ยวค่อยดูได้ไหม
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย มันมีไฟขึ้นอ่ะ
แล้วดูอะไรตอนเนี้ย อุ้ย
เฮ้ย <laughs>
มีไฟขึ้นอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นแบบประมาณเลย
ทุกคนครับ หลังจากไอที่โตโต้
ชื่อโตโต้อะไร
หลังจากที่โตโต้พูดเรื่องรอดอไป ผม
อือฮึ
ตัดผมเดือน6
ฮ่าฮ่าผมตัดเดือน8
อีก 2 เดือน
มันมี
9
เลโก้ F1
ไอ้กายไม่เป็นไรกูก็ตัดโดนหกเหมือนกัน
ทุกคนรอผมโรนัลโดอ่ะโปเอากูวะเอาวะ
ทุกคนจะไม่เห็นทุกคนจะไม่เห็นมูลเลตผลมันนะครับ
อ๋อโตโต้เปิดไฟได้ไหม
ทุกคนจะไม่เห็นผมที่อยู่บนหัวผม
ขอโทษครับ ปิดไฟ ฮึบ
ทุกคนผมรู้สึกอยากบวชไหนๆก็โกนไปแล้วผมอยากบวช
อยากบวช
โอ้
ไหนๆก็โกนไปแล้วอยากโกนคิ้วไปด้วยเลย
ฮะ
วันเนี้ยพี่ได้
ฮะ
มีคนให้อันนี้มา
มันวุ่นวายจังวะ
แต่ว่าพี่ตอบไปแล้ว
อันไหนอะ เออนี้สวย
ไอ้เลโก้ฮอกวอตส์อ่ะพี่บอกว่าพี่เพิ่งต่อเสร็จไป
ออกมาได้ซ้ำมาเหรอ
ซ้ำแต่ว่าไม่เป็นไรพี่ชอบ เอาไว้คนละ
อะไรมันอืม
แล้วพี่ต่อนั่งต่อ2 วันอ่ะ2 วันเต็มเต็มอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
วันเดียวคือต่อเสร็จเลยเหรอ
ปกติเลโก้มันต่อยาก
มันกล่อง สี่ห้าพันชิ้น
โอ้โห
ผมเคยต่อเลโก้นะเป็นเลโก้ดอกไม้อะครับ
อ๋อน่ารักอันนั้น
นี่มีคนต่อเดโก้ดอกไม้ให้พี่ด้วย เดี๋ยวให้ดู
จริงเหรอ
แป๊บนึงนะ โอ้ย
พูดภาษาได้ไหม
นี่อันนี้มาเป็นแก้วเลยอะ
ว้าว
ใจกันเลยอะโคตรสวย
ขาก็ขา
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่ต่อให้
แก๊งคนจ๋วยเออจริงเด้อ
ตีนี้ให้เขามัน
เรื่องนี้คือโตลกมากคือแบบถ้าทุกคนเห็นโต๊ะผมคือแบบช็อก
เนี่ย
ช็อกไปเลย
ครับ
พี่สกายเรียนรอดอไหมคะสกายต้องเรียนนะเพราะว่าพ่อบังคับนะครับ สกาย
พี่รอดูผมโรนัลโดอานายนะทุกคน
แฮชแท็กสกายกลัวพ่อ
เดี๋ยวโตตัดพร้อมกันไหม
ทุกคนรู้ไหมว่า ถ้าสกายแบบสกายนิสัยไม่ดีอ่ะ ถ้าเมื่อไหร่สกายนิสัยไม่ดีก็แบบอ้างบอกว่าเดี๋ยวบอกพ่อเดี๋ยวฟ้องพ่อนะสกายจะแบบเงียบเพราะมันกลัวพ่อมาก
ถ้าตัดทรงสั้นแล้วแบบมันจะดูตลก
โรนัลโดอานายโตตัดด้วยกัน
อ่านนะ
ไปพร้อมกัน
ไม่เอา
ไอโปเอาด้วยปะ
ก็ไปตัดอานายไป
เนี่ยคือผมอยากผมยาวมาก
ไม่
คือผม
โปปะ
กูไม่ควรตัดไอ้กาย
ยาวแบบ
สักครั้งในชีวิตมันต้องลองโป
ไม่เป็นไรเกรงใจว่ะ
เป็นไม่เป็นไรต้องลอง
เสียดายผมอ่ะ
ไม่เป็นไรอย่างน้อยต้องทำสักครั้งในชีวิต
ไม่มีคนบอกพี่โปบอกฝันดีนะคะฝันดีนะคะ
ถ้าทุกคนเห็นผมตัดโรนัลโดอานายผมก็จะใส่หมวกทั้งวัน
มอนทำอะไรอะมอน ถือการเมื่อกี้มาไม่ทำแบบช็อตเด็ดเลยอะ
ทำ
เมื่อกี้แบบคุยกันโคตรโคตรเยอะ
ทำไม ทำไม
ป่าไม่คุยเมาส์มันๆเฉย
เมื่อกี้ไปก็มีอะไรดีไม่มีข่าวดีเยอะเลยโบแต่บอกไม่ได้
มีเยอะเลยไอการไปเนี่ยมีแต่อะไรดีเข้ามาในชีวิต
เออ
งั้นเจอกันครับทุกคนสวัสดีครับ
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเพิ่งเพิ่งเพิ่ง
เฮ้ยไปเหลือหนึ่งเฮ้ยลืมชาร์จลืมชาร์จเฮ้ย ได้ save save save
แบตโตโต้
คือทำไมแบบ คือตอนนี้คือเราทุกคนนั่งนิ่งกันมากอะไม่รู้จะพูดอะไร
ผมพูดไว้เลยนะครับแบตโตโต้ไม่เคยเกิน20ทุกครั้งที่ผมไปเจอโตโต้
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
เพราะว่าใส่ใจไง
ไปทุกครั้ง
เฮ้ยใช่คือแบตผมอ่ะ ไม่เคยเกิน20คือผมใช้และชาร์จใช้และชาร์จ
ชาร์จและชาร์จไม่เกิน20เลยชาร์จสัก10 เครื่อง
ไม่แล้วมัน ใช้มันชาร์จเร็วมากนะแต่ว่ามันใช้ก็เร็วเหมือนกันแล้วก็ไม่อยากชาร์จนานด้วยไม่รู้
เลโก้คริสต์มาสถุง แบบนี้ครับ
ตอนนี้คือแบบ
นี้หรือเปล่า
พี่ม่อนมีเลโก้เยอะมากอะ
ใช่
ผมเป็นคนต่อเลโก้ไม่ได้ผมไม่รู้เหมือนสมาธิสั้นนะไม่ชอบนั่งทำอะไรนานๆเอาตรงๆอะเอาตรงๆผมเป็นคนไม่ชอบทำอะไรนานๆมัน
บ้านเป็นอาณาจักร
โอ้
ผมรู้สึกสำหรับผมมันไม่รู้ว่าผมขี้เกียจอะ
พูดอย่างนี้ไม่ดีนะสกาย
คือจะบอกว่าพวกเราสมาธิสั้นไว้โตไอ้เอ็กไม่ใช่โตไอ้กาย
ใช่ไม่ผมเป็นคนต่อไม่ได้เลยอะแต่ถ้าต่อได้ผมก็ต่อได้ประมาณ5 ถึง 10ชิ้นต่อวัน
สกายไม่เอา
มึง
ไม่ต้องแฉตัวเองดีๆก็ได้
ต่อนินจาตัวเดียวไม่เด็ดเลยนะ
คือผมสมาธิสั้นนะครับทุกคน
สกายไม่เอา
เราก็เอ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้มันคือที่อัดเสียงไม่ใช่เหรอ
ฮะ
อันนี้อ่ะ
ไม่ใช่มันคือนี่มันคือกฎมันจะมีเพลง
ต้องเอาไหนอ่ะ ตรงกลางเหรอ
ไม่รู้
จะระเบิดไหม เอ้ย
ระเบิด
ขอโทษครับ ตอกตอก
เดี๋ยวติดปีกเนี่ย
เดี๋ยวติดปีกน้องไวมอน
ลิขสิทธิ์เปล่าพี่มอน
ไม่น่านะ
ถ้าพี่ยังฟังไม่ออกแล้วแอปมันจะฟังออกได้ไง เดี๋ยวพี่ค่อยตั้งใจฟังตอนนี้พี่เกรงโดนแบน
รู้ว่าฟังไม่ออก
อาบน้ำกันยังทุกคน
อาบแล้ว
ยังไม่อาบ เฮ้ยวันนี้ใกล้
ยังไม่อาบ
ไอ้การไปดูนี่มาเนี่ยอะไรนะ เรื่องอะไรนะ The Stone
เออ
สกายไปดูเพราะอะไรเพราะอะไร เพราะว่าเป็นคนชอบสองพาไง
ใช่
<laughs>
เวน
ไม่แต่เอ้ยแต่บอกเลยว่าสกายเป็นแฟนคลับ4EVE นะทุกคน บอกให้ทุกคนฟังเลยว่าสกายเป็นแฟนคลับ4EVE แบบสกายชอบ4EVE มาก
เพราะมันงาน
เสียสกาย
มันเคยมีอยู่งานหนึ่ง
เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไร
ถามสกายว่า
เขินเขิน
งานนี้จะเอาไหมตอนแรกสกายบอกไม่แต่พอบอก4EVE ไปสกายไปครับไปไป
ไม่ไม่
อืมสกาย
ไม่
นี่แต่สกายชอบ4EVE จริงๆทุกคน ชอบมาก
ไม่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 หยุดพูดอีก
<laughs>
<laughs> สกาย main ใครสกาย main ใครใน4EVE
ไม่พูดชื่อจะดีกว่า
เอาละครับไปคุยเรื่องอื่นดีกว่านะครับทุกคน
main ใครเรา main อยู่สองคนไม่ใช่เหรอ
ผมขอร้องนะครับอย่าตัดลงเลยผมขอร้อง
ไปดู repost สกายได้เนาะ
เฮ้ยเราโตโต้ชอบอะไรโตโต้ชอบบัสป่ะบัส
ผมชอบผมชอบวงเกาหลีครับ
อ๋อชอบ SM พี่ตาตาพี่ตาตาอยู่
ชอบ SMTR 25ครับ
แต่ ไอ้กายมึงไม่รู้หรอกว่ากูชอบวงอะไร
วงกลม
ชอบแอลมอน
สกายสกาย
คลิปคู่นะครับคลิปคู่ <laughs> เฮ้ยแต่เอาจริงพวกมึงรู้กันป่ะว่ากูชอบวงอะไรกัน
จะรู้ไหมอะ
ขออีก
รู้เหรอ รู้ป่ะโต
เดี๋ยวนะคิดก่อนคิดก่อน ในเกาหลีหรือไทยหรือว่าอะไร
อ่ะมี
โอ๊ยแบ็คพิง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 
อ่า
เป็นไง
เขาเมนเจนนี่นี่ใช่ไหม
ใช
อื่ อตื่นตื่นตื่นเจนี่ตื่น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 เจนี่
อันนี้คุณเลือกตอบตามใจเองมั้ยเนี่ย
ฮะ
ไม่ได้ชอบค็อกเทลเหรอ
ไม่หมายถึงแบบถ้าแบบวงแบบวงแบบวงป๊อปเลย
อ้าวแล้วคาราบาวที่เราร้องด้วยกันตอนแต่งหน้า
เออ
อุ้ยลองด้วยกันด้วยเหรอ
โอ้
เฮ้ยแต่คาราบาวคาราบาวจริงมันเป็นวงถ้าเป็นวงไทยอ่ะคือผมชอบวงหลายวงมากทุกคนผมแบบเป็นแฟนคลับแบบกรีดหลายวงมากคือผมชอบคาราบาวชอบค็อกเทล ชอบ บอดี้สแลมชอบโปเตโต้ แบบหลายหลายวงมากแบบเยอะมากแล้วก็มีใครอีกอะ พิกซี่ผมก็ชอบนะจริงแบบ แบบรูปรูปมันก็มีอะไรอีกอะ
แอลมอน
สกาย
คลิปคู่นะครับคลิปคู่คลิปคู่นะครับฮัลโหลเชนฮัลโหลเชนว่าไงนะ อ๋อคิดถึงสกายเหรอ
แต่มีวงหนึ่งที่ผมชอบมากเลย
วงอะไรอ่ะ
วงวัชราวลีครับ
ฮะ
อ๋
อ๋อ
อ๋อ
อ
บนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอน
พี่ก็ชอบวง
คือผม ชอบแบบ
วัชราวดีหรือ
มี
วัชราวลีวะ
พูดยังไงวัชราผมพูดไม่ถูกอะวัชราวลีผมพูดไม่รู้ว่าถูกพูดถูก
พูดภาษาอังกฤษไปก็
อืม
มีวงหนึ่งที่
เอ้ยแต่พี่ชอบ
ไม่ใช่ภาษาอังกฤษที่ไหน
ชอบมากเลย
เพลงน้ำผึ้งพระจันทร์อ่ะ
ไม่มีใครต่อมุก
อะไรนะพี่มอนพูดอะไรนะครับ
ฮะ
มีวงหนึ่งที่ชอบมากเลย
วงอะไรครับ
เอาวงอะไรครับ
มันไม่หาแล้วอะ
ไม่เป็นไรพูดพี่ไม่เป็นไร
อ่ะลองเล่นดูลองเล่นดู ทุกคนครับเพราะปกติพี่ม่อนไม่เคยเล่นมุกเลยนะครับอยู่กับพวกเราไม่เคย
วงเวียนใหญ่
พี่
เล่นสักครั้งเลยนะครับ
มอนเป็นคนที่สอนผมเล่นมุกนะครับพี่มอนแบบสอนผมตลอด
มัน
แป๊บนึงโตเอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงรู้ว่าทุกคนรู้ว่าโตโต้เป็นน้องเป็นเด็กคนแรกที่แบบมาแบบมาอยู่กับผมกับสองคนตอนแบบตอนไปทะเลตอนนู้นอะโต้จำได้ปะ
บางมุก
จำได้
ที่เรานั่งแช่เท้าด้วยกันอะ
อ๋อใช่จำได้
นั่นในห้องน้ำไม่ใช่เหรอไม่ใช่ทะเล
เอ้ยนั่งนั่ง
แล้วก็ตอนไปทะเลแต่ว่านั่งในห้องน้ำ
ใช่ นั่งแช่เท้า
ไม่ ไม่อ๋อใช่แต่ไม่ได้อาบน้ำด้วยกัน
ไม่แล้วแช่น้ำอุ่นรองเท้า
เอฟบอลราคาเท่าไหร่ แฟนคลับ
แช่น้ำด้วยกันเลยเหรอ
เท้าสกาย
เอาก็ใช่ก็แช่น้ำ
เท้าไม่ใช่เท้า
อย่าให้เล่าเรื่องเชนนะสกาย
เฮ้ยแต่ไอ้กายก็ร้องเดือดเชียร์นะครับทุกคน
มันก็นอนห้องเดียวกันทุกคนเลย
เนี่ยได้ข่าวว่าตอน ไปทะเลตอนนั้นอะ ได้ข่าวว่า คุณสองคนนี้ไม่ออกไปไหนเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ออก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 
ไม่เปลี่ยนห้องเลย
ผมนอนคนเดียวพี่ผมนอนคนเดียว
เอาแล้วแฟนคุณไปไหนอะ
คนอื่นไม่อยู่ คนอื่นอยู่ห้องนี้ห้องกู
คือรู้ไหมเออพูดก่อนตอนที่ไปเข้าค่ายตอนนั้นใช่ไหมตอน2023ใช่ไหมครับคือเราจะไปคนอื่นเขาแบบ ไปห้องไปคุยกันห้องอื่นใช่ไหมแล้วคือผมอ่ะ เป็นคนเดียวที่นอนอยู่ในห้อง
โตโต้หลับตั้งแต่2-3 ทุ่มปะ
สองสามทุ่มอะไร5 ทุ่มแต่คนอื่นเขาไปดึกมากเลย
คนอื่นเขาไม่กลับห้องกัน
เออคนอื่นเขาไปรวมอยู่
ใช่แล้วผมต้องนอน
ตื่น
ห้องเดียวกัน
คนเดียว
ตื่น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 มา
แต่ คืนนั้นเป็นคืนแรกที่เรานอนด้วยกัน
ใช่
ไม่คือนี่อ่ะเนี่ยนอนด้วยกันนอนหมอนเดียวกันด้วย
นอนนอนหมอนเดียวกัน
โคตรจะจิ้น
ใช่ โอเคแอมว่านอนหมอนเดียวกันแล้วนะครับตอนนั้นแบบยังไม่สนิทกันเลยด้วยซ้ำ
อืม
แล้ววันไปบางแสนก็นอน
ตลกอ่ะ ตื่น
แล้วตอนนั้นแบบ
กอดกัน
มาแล้วกาก้าถ่ายเซลฟี่แท็กใครไม่รู้เต็มเลย
หลับแบบ พี่ไม่พี่แท็กอะนอนอยู่ข้างเตียงข้างๆแล้วมันก็นอนเนี่ย
โอ้โห
แล้วก็ลืมตาขึ้นมา อ้าว
ไม่คลิป
ยังไม่หลับกันอยู่เหรอเนี่ย
รูปนั้นยังมีอยู่ไหมอะ ไปขอกาก้าด้วย เว้ย5 ทุ่มแล้ว
เอางั้นเราไปกันเลยดีกว่าไหม
ไปไหม
จะไปแล้วเหรอ
ไปไหม
เราไลฟ์กันมาจะ
ชั่วโมงนึงแล้ว
นี้แล้วนะเกินครึ่งชั่วโมงแล้ว
โอเคขอบคุณทุกคนนะครับที่มาดูไลฟ์สุดไลฟ์สาระ
ครับ
ครับ
ของเรานะครับ
<laughs>
บาย
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
มีกันอีกทีเดี๋ยวผมตัดโรนัลโดอาร์ไนมาไลฟ์สดนะครับทุกคน
อ่า
บาย
โอ้โหสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันโต๊ะบ๊ายบายจ้ะบ๊ายบาย
บายครับ
บ๊ายบายทุกคน
เจอกันเจอกันทุกคน
บ๊ายบายบ๊าย
เจอกัน
สวัสดีครับ
บายบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดี อ้าวเหลือผมคนเดียว บ๊ายบายครับสวัสดีครับทุกคนขอให้ทุกคน ฝันถึงผมนะครับ บ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีครับ